ได้ฟิลแฟน เบลล่ากับภาพกุมมือใครบางคน แฟนๆแฉเบื้องหลังพีคมาก เป็นภาพที่กำลังได้รับความสนใจจากแฟนๆของนางเอกสาวคนสวย สาวเบลล่า ราณี อยู่ในขณะนี้กับภาพสุดน่ารักที่ถูกเผยแพร่ผ่านทางอินสตาแกรมซึ่งเป็นไอจีของเบลล่าและพี่พลอยผู้จัดการส่วนตัว กับภาพที่เบลล่ากำลังถ่ายภาพคล้ายกุมมือใครบางคนอยู่ พร้อมเปิดยิ้มสวย ซึ่งใครคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคือพี่พลอยผู้จัดการส่วนตัวนั่นเอง งานนี้เจอแซวเพียบบอกทำไมภาพออกมาดูโรแมนติก แอบได้ฟิลแฟน ยิ้มหวานตรึงใจ แค่ยิ้มก็พอ แต่งานนี้บอกเลยว่าแม้เบื้องหน้าจะแอบดูหวานๆฟินๆ โรแมนต์ไม่เบา แต่ความพีคนั้นดันอยู่ที่เบื้องหลัง ที่แฟนๆเขาไปขุดมาแชร์ เพราะกว่าจะได้ภาพสวยๆ ได้ฟิลความฉ่ำขนาดนี้เบลล่าต้องทุ่มเทสุดๆ อดทนและทรหดในการโพสท่าหนักมาก เรียกได้ว่าดูไปขำไป เอ็นดูความแอ่นของชีเบลไม่ไหวละแม่